สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่นัชชาอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อของเรื่องมือที่สาม เชื่อว่าหลายคนที่เจอเหตุการณ์เรื่องมือที่สามเนี่ย เจ็บปวดหัวใจมากใช่ไหมคะ และถ้าได้รู้เรื่องนี้ค่ะ คุณอาจจะเปลี่ยนจาก เจ็บปวดหัวใจนะคะ กลายเป็น กลับไปขอบคุณเหตุการณ์นั้นก็ได้นะคะ ถ้าเรายังแบบเจ็บปวดเรายังโกรธเครียดแค้นนะคะ ถ้าใจเรามันไม่เบาสบาย ถ้าใจเรามันไม่ปล่อยวางแรงของความโกรธเกลียดนะคะ จะเป็นแรงดึงดูด ให้คนแบบประเภทนั้นเข้ามาอีก มันเป็นเรื่องที่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ตัวแม่นัชชาเอง เมื่อก่อนก็ไม่รู้เรื่องนี้ เมื่อก่อนนะคะ เกลียดมากคนกินเหล้าดูดบุหรี่ ไม่ชอบเกลียด ฉันจะไม่เอา ฉันจะไม่เอา สุดท้าย เหล้าบุหรี่มาเต็มนะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้รู้ความลับเคล็ดลับนี้ค่ะ ให้อภัย ปล่อยอดีตไปค่ะ ขอบคุณนะที่เข้ามาให้เราเรียนรู้ กลายเป็นไปขอบคุณเขาอะค่ะ แล้วมันก็เป็นเหตุให้เราได้มาเจอเนี่ยค่ะ สามี และนี่เป็นเหตุผลให้ทำไมเราถึงจะต้องขอบคุณ เพราะขอบคุณแล้วใจเรามันจะเบาสบาย พอเบาสบายก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา ให้อภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองที่เคยเป็นมือที่สาม หรือเคยเจอเรื่องมือที่สาม ให้อภัย ผู้คนเหล่านั้น เขารักเรามาก เขาอยากจะให้เราตื่นรู้เรื่องนี้ ให้เราปฏิบัติในสิ่งที่มันดีขึ้นกว่าเดิม ให้เราดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เหมือนจริงแล้ว จิตวิญญาณตรงนั้นนะคะ รักคุณมาก อยากจะให้คุณตื่นรู้ อยากจะให้คุณแสวงหาสิ่งที่จะทำให้มีสันติสุขในใจค่ะ เหมือนพ่อแม่ค่ะ กล้าที่จะเตือน กล้าที่จะสอนเรา ถ้าใครเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อแม่ด่าเราน่ะ พ่อแม่สอนเราอะ มันคือความรัก เขาก็จะไม่โกรธไม่เกลียดพ่อแม่ แต่ถ้าใคร โกรธเกลียดพ่อแม่ รู้สึกน้อยใจ น้อยใจพ่อแม่ ก็แสดงว่าเรายังไม่รู้ว่านั่นมันคือ ความรัก ถึงแม้สิ่งที่ท่านบอกเราอะ มันจะไม่ได้ถูก มันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีก็ตาม แต่ขอให้รู้ว่าทุกสิ่งนะคะ มันคือความรัก ความรักที่ทำให้เราตื่นรู้อะค่ะ คือเรื่องจิตวิญญาณอะ ถ้าเราได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ เราจะอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขเป็นอิสระ ไม่ถ้าเรารู้เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ เราจะใช้ชีวิตหัวเราะได้กับทุกสิ่ง แม้จะมีเศร้าบ้าง เสียใจบ้าง อะไรเข้ามา ทุกอารมณ์ความรู้สึกมันคือ ของขวัญในการมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อเรารู้ความลับนี้ เราจะไม่จมอยู่กับอารมณ์พวกนั้น หวังว่าทุกคนที่เจอเรื่องเหตุการณ์ของมือที่สาม จะสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างมีความสุขนะคะ ขอให้รู้ว่าทุกสิ่งนะมันคือความรัก ให้นึกถึงว่าดวงวิญญาณดวงนั้น เขาต้องการให้เราตื่นรู้ การขอบคุณการให้อภัย ไม่ใช่ว่าเราจะตกไปเป็น เขาเรียกว่าอะไร ตกไปเป็นเบี้ยล่าง ตกไปเป็นคนที่โง่เขลา ไม่ใช่นะคะ การให้อภัย การขอบคุณนะคะ มันเป็นการปลดปล่อยใจเราเองอะค่ะ ที่จะมีอิสระ ที่จะไปโฟกัสกับเรื่องที่เป็นความสุข ที่จะปลดปล่อยให้หัวใจเราอะค่ะ ออกมาเบิกบาน แล้วก็ไปโฟกัสสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตแทนที่จะไปโฟกัสเรื่องเกลียด เกลียด เกลียด โมโห ไม่ชอบ เรื่องนี้ไม่ชอบ ขอให้มองเป็นกลางนะคะ ขอให้มองว่าเขาทำเรื่องนี้เพราะอยากให้บางครั้งมันเป็นการที่แบบว่าคนที่เป็นมือที่สามนะเข้ามาเพื่อพิสูจน์ว่าคนนี้รักเราจริงๆไหม ถ้าคนนั้นเขาไม่ได้รักเราจริงๆ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเจอเรื่องมือที่สามอยู่ ขอให้เจอคนที่รักจริง จริงใจกับเรา และอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน เพราะเรามีจุดหมายเดียวกันคือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ค่ะ ชอบเนื้อหาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ และแม่นัชชาจะมาแบ่งปันเรื่องที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขไปด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ